เป็นปีแล้วใกล้6 ปี
เอานั่งเลย
เป็นไงพี่มาอยู่ที่จังหวัดเป็นไงบ้าง
กินข้าวกัน
ไม่ได้กลับบ้านเลย
ทุกวัน
งานทุกวัน
ทุกคนไม่ต้องจ่าย
ใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวหรอกใช่ไหม
เครื่องปรุงอ่ะใช่ไหมเอาเครื่องปรุงเกต
อันนี้เอา
อาจจะขาด
เอาใส่
ของหน่อย
เอาครับ
นะเดี๋ยวมันก็ไป
เอาวางไว้หลังปวดเยี่ยวอ่ะ
จำหน่ายยังไงเนี่ย
ไม่ได้ขายไม่ใช่คนขายยา
เหรอ เหลือไว้เสพเอง เสพเอง ไม่กลัวเลยที่ว่าเป็นข่าวอยู่เคนมผง
อ๋อ ไม่เล่นอยู่แล้ว
ไม่เล่นอยู่แล้วเหรอ มาฝาก
อยู่กรุงเทพ
เหรอชื่ออะไรรู้ไหม
นางสาวปา
นางสาวปาเหรอ ครับผมอยู่แถวไหนอ่ะ
อ๋อรามอินทรากม.8
อ๋อ ใช่
ก็เหมือนเป็นค่าจ้างแหละแบบว่า ค่าจ้าง รับฝากของให้ไอ้แม็กอะ
อืม
แบบว่ามันจะส่ง
ครับผม
รอบแรกอะมันจะส่งเป็นเคอรี่มา ที่ส่งเป็นยาเคนะ
อืม
มันจะส่งเคอรี่มาที่หนู
อืม
แล้วก็ให้แม็กอะมารับที่หนูให้แม็กอะมาเอาที่หนู
อืมอืม
นั่นแหละก็เหมือนเป็นค่าจ้างแหละ
ยาบ้าไอยานี่ส่งมาทางเคอรี่ไง
จ้ะ
จากกรุงเทพอะ
จ้ะ แต่ปกติ
ให้นานหรือยังอะน้อง
อะไรอะ
ส่งมาทางเคอรี่
เนี่ยเหรอ
เออเออ
เนี่ยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยรับ ปีใหม่เนี่ย
อืม
อันนี้เขาส่งเคอรี่หรือว่าเขามาส่งตัวเอง
เขาเอามาให้เอง
เออ
ไอ้น้องบีเนี่ยมาให้เลย
ทั้งหลอดแก้วทั้งไฟลอย มาทุกอย่างครบทุกกระบวนการ
ไอ้น้องบีเนี่ยนะ
คุณไรป่า
อันนี้อยู่ไหนนะ
โดนจับไปแล้ว
โดนจับไปแล้วอ๋อ แสดงว่ามาส่งเมื่อหลังปีใหม่นี้ใช่ไหม
เขากลับมาเมื่อปีใหม่แล้วเขาก็แวะมาหาแล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้
อืม
หนูก็ มันทิ้งไว้ให้หนูก็เก็บไว้งั้น
หนูได้เล่นไหม
แต่ก่อนนะเคยเล่นแต่เลิกมา 3-4 เดือนแล้ว
อืม
ก็ไปเอามาให้เรื่อยๆ
อืม
แต่ก่อนหนูก็เล่นยาเนี่ยแต่หนูหยุดมานานแล้ว
อืม
หนูก็ไม่รู้จะเล่นเพื่ออะไรไง
อืม
ไร้สาระ